สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น pubgmobile กันนะครับ วันนี้เราจะมาลงเป็น หนึ่ง วี เอส สี่ ใน map นูซ่านะครับ ใน map นี้นะครับก็จะเป็น map เล็กนะครับ เราก็จะเล่นแบบสนุกหน่อยเพราะว่ามันหาตัวเจอได้ง่ายนะครับ เราก็จะลงมาเป็นตึกวิทย์นะครับผม เอ่อตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ปกติจะมีแบบเพียบเต็มตึกเลย เพราะอะไรกันหนอ มีหนึ่งคนนะครับ น่าจะอยู่ตรงเอ่อห้องโถงนะครับ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว หมอบไปทีครับ เฮ้ยกดผิด เรียบร้อยครับ หนึ่งตัว มาคนเดียวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเขาน่าจะเกิดใหม่นะครับ แต่ไม่รู้จะลงที่นี่หรือเปล่า เสียงด้านล่างยิงกันเพียบเลย เดี๋ยวเราฟาร์มของก่อนนะครับ แล้วค่อยออกไป ได้คูณสามพอดีเลย เดี๋ยวเราเอาไปให้ เอ็ม โฟร์ นะครับ ปึ๊บ ปืนสั่นแน่เลย ไม่มีของแต่งเลย ไม่ใช้เจโรด้วย เอาคนนะครับ คิดว่าบอท ทำไมเดินมาโง่ๆอย่างนี้เลย โอ้ไม่มีอะไรเลย อืม ตัวนั้นเดี๋ยวใส่ ไม่โดนเลย ขอเอาแล้วกัน อย่างนี้ยิงได้ โอเค ลามาหนึ่งตัว มีคนโดดลงนะครับ เดี๋ยวค่อยลงไปขอฟาร์มนิดนึง กระสุน เดี๋ยวเราใช้สองกระบอกนี้ครับ โอ้ได้ชุดเกราะแล้ว มา เดี๋ยวเราลงไปลุยกันเลยนะครับ เพื่อความมัน มองก่อน เดี๋ยวหามุมยิงก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้าง เหมือนเห็นอะไรแวบๆ น่าจะบอทนะครับ ว่า มาเรียบร้อย โอเค ไม่ได้เลยเลย ไม่น่าใช่บอทนะ บอทน่าจะอยู่ตรงนู้น บอท โอเค โดนหัวไป มีคนมานะครับ ปีนเข้าไปเลย ขอไปเรียบร้อยครับ ซ้ำไปเลย ข้างนอก สั่นๆ คนไทยทั้งนั้นเลย มา มีอะไรไหม โอเค ได้กระป๋องมาหนึ่งกระป๋องก็ยังดี เดี๋ยวเราส่องส่องดูแล้วไปซื้อของแล้วลงไปข้างล่างกันนะครับ ตอนนี้กระสุนไม่น่าพอ มีเสียงล่มกระโดดลงมานะครับ น่าจะอยู่ดาดฟ้า ไม่เป็นไร ฟาร์มของไปก่อน เสียเวลานะครับ โอเค ได้ท้าย เอ็ม โฟร์ สวยเลย กระสุน เข็ม โอ้โห สวยมาก อ่ะ อ๋อ อันนี้บอทนะครับ ร้อย จัดการบอท เอ๊ะ เหมือนจะมีตัวมานะครับ ข้างนอก โอเค เรียบร้อยครับ ทำไมรีบปีนเข้ามาจัง วันนี้เราก็มาตีมในชุดไรเดอร์นะครับ เราจะเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมที่ถือปืน ไม่ใช้พลังอะไรทั้งสิ้นครับ ซื้อของก่อนนะครับ ว่างๆ นี่ไปเลยนิ่งๆ เดี๋ยวสกาไว้ยิงใกล้นะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนปืนละ เสียเวลานะครับ ขี่ออกมาข้างนอก เดี๋ยวจะได้ยินเสียงแว่วๆ แว่วๆ เมื่อกี้น่าจะได้ยินเสียงปืนแถวๆนี้นะครับ ถ้ามีเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไมค์มันพังนะครับ ต้องใช้ไมค์โทรศัพท์เพื่อตัดเสียงนะชุดสีชมพูนี่ที่เราซ้ำตอนแรกวะ น่าจะใช่นะครับ ที่ร้านเขามา อืม ไม่มีใครนะครับ ลงไปได้เลย ระแวง จะโดนยิงไหมเนี่ย อืม ขับรถมานะครับ ออกมา โอเคหนึ่งนะก็ยังดี มีตัวหนึ่งเดินมานะครับ ไม่เป็นไร น่าจะคนละฝั่งกันนะครับ ปาระเบิดยัดด้วยกัน วิ่งหนีพอดี ระเบิด รถ อะไรครับเนี่ย รถระเบิดครับ โอเคมีตัวหนึ่งนะครับ เราจะนะครับ โอเค ได้หนึ่ง สวยอยู่ กินน้ำอุ๊ยลืมไปมีซ้าย ไม่ยิงแสดงว่าไม่เห็นนะครับ ไม่โผล่อุ๊ยยืนรอดโอเคล้มสองนะครับ อุ้ยไฟ แสดงว่าเขาจะมาชูเพื่อนนะครับ เราลุยเลยครับ ในบ้านใช่ไหม แทงเหรอ โดนยิงร้อยล้มนะครับ อุ้ยมีชุบตัวเองด้วย ตัวนี้ก่อนเลย ออกไป เขาน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะไอ้ตัวที่ล้มมันยังไม่ตายนะครับ เราไปไหนแล้ว โอเค อยู่หลังหิน โอเค สวยงาม ฟาร์มของ โอ้ย ได้เบิร์ดหนึ่งลูก กับคูณสี่ airdrop ลงนะครับ เหลือสามคน น่าจะเก็บได้นะครับ กอซ่า ไม่เป็นไร อืม น่าจะอยู่แถวๆบ้านแดงหรือเปล่า เข้าวงก่อนนะครับ เดินไล่ขอบ ไม่มีนะครับ สงสัยบ้านนี้แหละ กับตรงนู้นที่คนชอบอยู่กันนะครับ โซนการเล่นหายไปหนึ่งเหลือสองนะครับ อุ้ยแวบๆใช่ป่ะ แวบๆหินนะป่ะ อ่า เก็บ airdrop ต้นไม้บังนะครับ ลงไปข้างล่างดีกว่า เก็บ airdrop ไปหรือยัง ไม่อยากเจอเกาะสามนะ ยิงยาก โอเค วนหาที่เล่นก่อนนะครับ มุมนี้คงไม่สวยเท่าไหร่ รอวงบีบแล้วน่าจะวิ่งออกมานะครับ สองตัวสุดท้ายกินน้ำรอเลย เฮ้ย มาละ ร้อยลมนะครับ โอเค ไม่มีชุบตัวเองสวยดิ วงบีบ กินยารอ เหลือตัวสุดท้ายนะครับ น่าจะอยู่แถวๆเดียวกันนะครับ ไม่น่าห่างไกลกันมาก แล้วเราอยู่ขอบวงด้วย ปึ๊บ สไลด์ข้าม มีหรือเปล่า ไปไหนเนี่ย อาจจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งรอวง เอ้ย วิ่งเข้าวง ไม่วิ่งรอวง อ้าว ชนะ น่าจะบอทนะครับ ตัวสุดท้าย เฮ้ย ไม่น่าใช่ดิ เพราะว่าตัวนั้นมันล้มนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ